พี่น้องเบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่เอาสิถ่ายสู่เบิ่งกันเด้อ ถ่ายสู่เบิ่งกันค่อยเอา พุ่นน่ะ พุ่นน่ะป๊าด พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ บ่ทันได้เก็บเอาดอกเดี๋ยว ถ่ายคลิปก่อน ซากด้วยไหมพี่น้องมื้อนี้ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ป๊าด พุ่นซุ่มหนึ่งอยู่ในพุ่น พุ่นซุ่มหนึ่ง ป๊าดพุ่นน่ะ อยู่ บ้านบ่ พุ่นไหมพุ่นไหมพุ่นไหม เบิ่งดอกนี่ ดอกนี่ โอ้ยเหยียบ เหยียบเปเบิดเอารถ เอ้านี่ ป๊าด ตานซ่อนพี่น้องแต่ว่าบ่ทันเก็บดอก ถ่ายคลิปแล้วจังสิเก็บ มันสิดึงขึ้นบ่ล่ะฮะ